ซื้อยาวจะว่าตัว สุดท้าย ก็สิคืนได้ปกติ เก่าสียังผมดำอยู่นี่วะบอกหยอกมันหวาน เห็นย่ำไหนบอกหยอกย่ำไหน
คนแน่แปลว่าหกหาผมแปลว่าสองหกศูนย์แล้วเหมือน สองร้อยห้าสิบปีถึงสามร้อยปี นะครับ พระพุทธรูป ที่ได้พบเห็นหรือพระพุทธรูปที่ผุดขึ้น ที่สถานที่แห่งนี้เข้าใจว่าน่าจะ น่าจะเป็นวัตถุโบราณเป็นพระโบราณ ซึ่งได้ กำเนิดเกิดขึ้นตั้งแต่ ตั้งบ้านตะโกน เมื่อในช่วงปลาย ปลายกรุงศรีอยุธยา โลก และลักษณะที่ตั้งนี้เป็นเป็นพระทองเหลือง นะครับเป็นเป็นเป็นองค์ที่สาม ที่ที่เห็นนี่คือองค์ที่สาม องค์องค์ที่หนึ่งเอาไปเก็บไว้ที่จังหวัดศรีเกษและองค์ที่หนึ่งเก็บไว้ที่บ้านญาติของของนายพรชัย
ซึ่งเป็นญาติกันหรือเปล่า
เป็นเป็นน้องแม่ของของของคนนี้